สวัสดีค่ะ ดูธรรมะ วันนี้พบกับช่องพลอย เด็กดอย channel นะคะ วันนี้พลอยจะพาทุกคนไปดูน้ำตกกันนะคะ ไปค่ะ
เป็น
หิมะยังไม่ละลายเลยอ่ะดูสิ เนาะแต่น้ำก็ยังไหลได้อ่ะ นี่นะคะ เรากำลังเดินไปค่ะ
เออถ้าจำทางนั้นมา
เธอเมื่อกี้สตรอเบอรี่ที่เราเห็นนะเขาให้เราเก็บกินฟรีใช่ไหม
ไม่ดิ
เสียตังค์เหรอ
เสียตังค์เออเก็บแล้วก็ไปชั่งกิโลแล้วก็เสียตังค์
อ๋อ
คิดว่า
ค่ะ เรามาในช่วงที่ ฤดูหนาวเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะสวยไหม
ใบไม้ผลิ
ไม่รู้ว่ามันจะสวยไหมนะคะ แต่เราก็ต้องไปดู ตอนนี้ ต้นไม้แทบทุกต้นจะไม่มีใบไม้เหลือแล้วนะคะ ยกเว้นต้นสน ที่เอาชีวิตรอดได้ในอากาศหนาวๆแบบนี้ ดูสิคะ สวยงามมาก แต่ถ้าเรามาในช่วงที่แบบว่า ช่วงที่มีใบไม้ผลิอะไรอย่างเงี้ย น่าสวย คนสวยน่าดูอะค่ะ
น้องสองเลย อืม มีทางลงไปด้วยนะให้น้องเยอะสวยสวย
เนี่ยค่ะ ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงหน้าร้อน คน คนก็เลยไม่ค่อยพลุ่งพล่านเท่าไหร่ ช่วงหน้าหนาว
หน้ามันมาซ้อน
ค่ะ เรามาในช่วงที่ ฤดูหนาวเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะสวยไหม ไม่รู้ว่ามันจะสวยไหมนะคะ แต่เราก็ต้องไปดู ตอนนี้ ต้นไม้แทบทุกต้นจะไม่มีใบไม้เหลือแล้วนะคะ ยกเว้นต้นสน ที่เอาชีวิตรอดได้ในอากาศหนาวๆแบบนี้ ดูสิคะ สวยงามมาก แต่ถ้าเรามาในช่วงที่แบบว่า ช่วงที่มีใบไม้ผลิอะไรอย่างเงี้ย น่าสวย คนสวยน่าดูอะค่ะ
น้องสองเลย
เนี่ยค่ะ ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงหน้าร้อน คน คนก็เลยไม่ค่อยพลุ่งพล่านเท่าไหร่ ช่วงหน้าหนาว
หน้ามันมาซ้อน
เดินมาสักพักหนึ่งก็เริ่มมีคนแล้วนะคะ ข้างหลังก็คนเยอะ
จำไม่ได้ โทรแล้วเธอไม่รับหรือเปล่า
เออเธอนั้นหนูไม่รักมัน
ตั้งชื่อเหมือนกันไง
เออคล้ายๆว่าแม่นไม่ได้ซื้อที่แบบมันซื้อ มันซื้อ คือดิน
ใช่ใช่ เธอไปฟังคลิปแรกที่ฉันอ่านหรือยังจุ๊บ
ไม่รู้ค่ะตอนนี้ตอนนี้ว่าเกี่ยวน้ำด้วย
เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาใหม่นะคะ รอบนี้มาแบบงงๆค่ะ
ขึ้นสูงเลย เนี่ยขึ้น แล้วก็พักไว้กัน
และตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นเขากันนะคะ
ตรงนู้นไปทำอะไรอ่ะ
น้ำไง น้ำแข็งไงเห็นไหม เห็นไหมคะ น้ำนี่เป็นน้ำแข็งอยู่เลย ไปค่ะ เดินตามตูดเขาไปค่ะ โอ้ยวันนี้เราจะเดินไปถึงน้ำตกไหมทุกคนเหนื่อย
มันมีน้ำตกมันมีแค่นี้ไม่ใช่เหรอ
มีมีหนูเรื่อง นี่ก็เดินไป
เดินไปถึงแล้วเดินกลับไหวไหมนั่นแหละ
การเห็นข้าวของก็ คิดให้มันลดลง
โอ้ยรองเท้าสีขาวจะเหลือไหมวันนี้ นี่นะคะ ทางไปน้ำตก
ก็พอๆกันแต่อันนี้มันจะเป็นทรง มันปัญหาผ่าน
เหมือนกับมาเดินปิกนิกอะค่ะทุกคน ตอนนี้ เหงื่อเริ่มจะออกแล้ว นี่นะคะ น้ำใสมาก นี่นะคะ
น้ำยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยอ่ะ อย่างนี้ปลามันจะเหลือแล้ว
ปลาอยู่ในลำธารด้วยเหรอ
ลงไปได้ไหม อยากลงไปโดนน้ำอ่ะ
นี่ค่ะทุกคน น้ำยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยอ่ะ ไปสิ กระโดดลงตุ้มแล้วก็ออกมา ทีเดียว นี่นะคะ เรามาดูน้ำตกแต่ไม่มีน้ำตกให้เราดู มีแต่น้ำแข็งค่ะ ดูนี่ มีแต่น้ำแข็งนะคะ ไม่มีน้ำตกค่ะ มีแต่น้ำแข็ง เราสามารถขึ้นไป ขึ้นไปเหยียบบนน้ำแข็งได้ด้วยนะคะ ไม่มี ไม่มีน้ำตกนะคะ มีแต่น้ำแข็งให้เราดู
ฝั่งนู้นสุดนะคะ
ค่ะ เอากล้องมาใกล้ๆหน่อยค่ะ นี่นะคะ มันลื่นด้วย
เดินไปทางนู้นนะคะ
สามารถเหยียบได้เลยนะคะ นี่นะคะ น้ำตกที่เรามาดูกัน เรามาถึงแล้วค่ะ
สวยมาก
สวยมากค่ะ
ถ่ายรูปสวยด้วย
น้ำตกที่กลายเป็นน้ำแข็งแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะทุกคน
จับไอ้นั่นออกไป
นี่นะคะทุกคน สวยงามมาก
เขียนไว้ว่าห้ามลงอ่ะ
นี่เป็นทางน้ำไหลค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ รีบถ่ายรูปกันนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับแล้วค่ะ อากาศเย็นค่ะ เมื่อกี้เดินมาแล้วร้อนมาถึงนี่ หายหายร้อนเลย นี่นะคะ ทางนี้ทางเดินแบบสบายๆ ถ้าเรารู้ว่าเดินทางนี้แล้วมีแต่ทางเรียบอย่างนี้เราจะมาทางนี้นะคะ เราเดินฝั่งนู้น มีแต่ก้อนหิน ทางมันต่างกันมากเลยนะคะ แต่ถ้าเราเดินฝั่งนู้นมันจะได้ชมธรรมชาติมากกว่า แต่ตรงนี้เรามาในช่วงที่ใบไม้ยังไม่ผลินะคะ ก็เลยมองไปทางไหนก็เหมือนต้นไม้ที่ยืนต้นตายค่ะ น้ำใสมากเลยอ่ะ เธอจะกินน้ำไหม
ไม่ไม่หิว
ไม่กินเอาไปเททิ้งเถอะ
อุ้ยเสียดาย
หิ้วมาทำไมเนี่ย กินก็ไม่กิน หิ้วไปสามกิโลหิ้วกลับสามกิโล ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ ช่องพลอยเด็ดเดือย channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้จบลงแค่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดูธรรมะ บ๊ายบาย